I know coming up short is never easy. When you give everything you have, hold tight, let them see that fire burning. Your time is about to begin. 'Cause it's gonna get better. Yeah, it's gonna get better from here. It's gonna get better. You're so close that you can taste it. 'Cause you're gonna be better. Yeah, you're gonna be better, I swear. Yeah, you're gonna be better. You're at the top, reach out and take it.
ฝนตก วันนี้ผมมาถึงจังหวัดเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาที่คนเล่นมุกแบบเออไปเลย นี่แหละ ผมอยู่ที่เลยนะครับ พรุ่งนี้คือเทศกาลผีตาโขนนะครับ ผมอยากจะถ่ายมุมสวย ผมอยากจะมาถ่ายแบบสารคดีของผีตาโขน แต่ว่าผมมาถึงวันนี้ และผมมีทั้งวันที่จะเที่ยว แล้ววันนี้การผจญภัยมันเป็นการผจญภัยที่แบบสดสดแบบเออเพราะว่าหนึ่งผมไม่เคยมาเลยนะครับสองผมไม่ได้ใช้มือถือผมมีแผนที่ นี่แหละ มันบอกว่าโอเคไปที่นี่ไปที่นี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะหลงทางหรือเปล่า ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสถานที่เที่ยวต่างๆ เหล่านี้เราจะแบบถ่ายอะไรได้หรือเปล่า แต่เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ We'll make something good out of the bad situation อย่างน้อยเราต้องถ่ายอะไรสักอย่าง แล้วมันเป็นการผจญภัยสุดๆหนึ่งวันที่จังหวัดเลย Let's go.
You'll be sitting pretty while they talking tough. Guess they never knew that you were made for this. You're dangerous, dangerous. Fighting till the end when it's getting rough. Bringing all you got and never giving up. Guess they never knew that you were made for this. You're dangerous.
โอเค เมื่อกี้ผมกำลังขับรถไปที่สถานที่เที่ยว แต่ผมเห็นคนที่กำลังปลูกข้าวภูเขาเรียกว่าอะไรดำนา ฉะนั้นผมจอดรถ ผมยังไม่ได้คุยกับพวกเขา แต่ผมจะเดินไปหา และลองไปถ่ายมุมสนุกสนุกนะ Let's go. ผมถอดรองเท้า แล้วเราจะเดินไปแบบนี้แหละ Let's go. ผมไม่รู้พวกเขาจะคิดยังไงที่ฝรั่งขาวขาวขาวมาขอปลูกข้าวด้วยกัน Let's try it. ลองดู ลองดู ผมผมขอไปเรียกว่าอะไรดำนาไปด้วยได้ไหม ได้ใช่ไหม แล้วผมจะไปดำนา Let's do it. โอเคทำยังไงดีครับ จำไว้นะ อีกประมาณสองเดือนเมื่อข้าวมันเต็มเต็มตรงนี้น่าจะเขียวที่สุดเพราะว่า
จะเอาไว้ทำพันธุ์มัน
เออ
จะไม่กินหรอก
<laughs> เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงนะอ่าโอ้วู้ อู้สวยจังเลยตรงนี้ ตรงนี้จะอร่อยที่สุดแน่นอน
Said you never get the gold. Yeah, they said that you could never do better. You're dangerous, dangerous. Your mind can't be shattered, can't be broken. Words fly, but you never let 'em land.
<laughs> โอเคปลุกข้าวเรียบร้อยแล้ว เสียใจที่เราต้องรีบไปผมอยากจะอยู่ต่อแต่ว่ามีสถานที่เที่ยวเยอะแยะที่เราต้องไปวันนี้ฉะนั้นเราจะไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าผมจะขึ้นภูเขานี้ได้หรือเปล่าลองดูผมทิ้งรถไว้ข้างล่างแล้วผมเดินขึ้นผมอยากจะเห็นวิวนี้ทุกคนบอกว่ามันสวยมากที่นี่เรียกว่าภูป่าเปาะเห็นจุดสีขาวเล็กไหมนั่นแหละรถแล้ววิวที่ผมพยายามมาคือนี่แหละอ่าตายเวรกรรมมีแต่หมอกมองไม่เห็นอะไร <laughs> โอเครถนี้ขึ้นไม่ได้ผมเพิ่งเดินไปแล้วมันไกลเกินไปแต่ The White Dragon ไปได้
This time, oh, it's you they're coming after. They'll try, but you take 'em in the end. Oh, 'cause it's gonna get better. Yeah, it's gonna get better from here. It's gonna get better. You're so close that you can taste it. 'Cause you're gonna be better. Yeah, you're gonna be better, I swear. You're gonna be better. You're at the top, reach out and take it. You don't have to worry if you're good enough. You'll be sitting pretty while they talking tough. Guess they never knew that you were made for this.
โอเคเมื่อกี้เราอยู่ภูป่าเปาะแต่ผมขึ้นไม่ได้ฉะนั้นผมมาที่คุนมิงเมืองเลยหรือพูดง่ายคือสวนหินผางามแต่จริงๆแล้วนะครับผมว่ามันก็มันงามแต่อ้าวฮัลโหลหมาก็ต้องมาที่นี่แน่นอนแต่มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเพราะมันแค่เวทมาแป๊บและไปเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็ถ่ายรูปสวยได้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อ
You're dangerous, dangerous. Fighting till the end when it's getting rough. Bringing all you got and never giving up. Guess they never knew that you were made for this. You're dangerous, dangerous.
Never do better. And they said you never get the gold. Yeah, they said that you could never do better. You're dangerous, dangerous.
โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าห้วยลาดนะครับ ดูสิมันใหญ่มาก ประตูนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
You don't have to worry if you're good enough. You'll be sitting pretty while they talking tough. Guess they never knew that you were made for this. You're dangerous, dangerous. Fight until the end when it's getting rough.
เราถึงด่านทรายแล้วนะครับ ดูสิ ดูสิ ฮัลโหล
ของเราเต็มแล้วค่ะ
อ่า โอเค ขอบคุณครับ มีห้องว่างวันนี้ไหมครับ
เต็มแล้วค่ะ
โทรโรงแรมกี่ที่จำไม่ได้ แต่ทุกที่เต็ม วันนี้เราเรียนรู้ว่า น่าจะเตรียมตัวล่วงหน้าสักหนึ่งอาทิตย์มั้ง เพราะว่าผมหาที่พักในอำเภอด่านซ้ายไม่ได้ การผิดพลาด ขอจองจองไว้หน่อยได้ไหมครับ
วันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เย้ เจอที่พักแล้ว แต่ว่าผมต้องกลับทางเดิมอีกสามสิบกิโล โอเค ไปเลย เมื่ออยู่เลยแล้ว